จะมาทำ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เราจะมารีวิวสลามที่เราทำกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นสลามที่เราทำนะ เป็นสีชมพูค่ะ เสียงจิ้มแบบ ฟิน ฟินเวอร์เลย ยืดได้ด้วยนะ ยืด <laughs> ยืด ยืดมากเลย ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ เป็นสีขาวจิ๋วค่ะ อันนี้นะ เป็นอันเล็กอะ แผ่ได้ด้วย แผ่แล้วมันก็ขาด นี่ เล่นกับพัดลมได้ด้วยนะคะ ถ้าเสียงเราเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะมันแบบเนื้อดีมากอะ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่มือเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะเป็นสลามเนื้อดีมาก น้ำยาสลามอะประหยัดมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเราจะมาสอนทำเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะคะ แผ่ได้ด้วยนะ ดูนะคะ อุ้ย ใหญ่มากเลยค่ะ ดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะชิวค่ะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นสีชมพูเหมือนกัน เราไปซื้อสีผสมอาหารสีชมพูนะคะ นี่ยืดมากเลย ดูชัดๆเลย ยืด ยืดเท่าแขนเราเลย เสียงจิ้มมันก็ฟินฟินเลยนะคะ ไปดูที่ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูอีกแล้ว นี่ดูตรงนี้เลย เสียงจิ้ม ฟังดีๆนะคะ มันจะฟินมาก เพิ่งทำเมื่อกี้เองแหวะขาด ขาด ค่ะ ไปดูเลย ชิวไม่ใช่ดูถ่ายพี่กะนี่นะคะ เป็นไงบ้างคะกับการรีวิวสลาม อีกสองอันไม่อยากเอามาเข้ากล้องด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะแบบไม่ดีอะไรประมาณนั้นอะเนื้อมันไม่ดีไม่ดีเลยอะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ใครชอบอันไหนให้คอมเมนต์นะคะ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ เนื้อแจ๋วแหววเลยค่ะ ใครชอบอันไหนก็บอกได้นะคะ ยืดมาก แผ่ได้ด้วยนะ ดูแผ่อันที่สองนะคะก็เป็นสีขาวค่ะ ดูตรงนี้กันเลยไม่เชื่อนี่เป็นสีขาว สีขาวนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นแบบสีขาวนะ แต่ด้านนอกออกสีชมพูอ่อนๆนะ คือแบบ มันไม่รู้เป็นอะไร ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีขาวๆนะ แต่ด้านนอกนะคะเป็นสีชมพูอ่อนๆ ค่ะ อันที่สามนะคะ เนื้ออันนี้มันจะแข็งแบบ แข็งอะแข็งเหมือนพุดดิ้งอะ เสียง
ติ้ง
จิ้มก็ไม่ค่อยฟินนะคะ น้องเป็นคนถ่ายคลิปนะคะ ค่ะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย